นี้จะมาสอนวิธีการใช้เครื่องทดสอบ compression นะครับ เครื่องตัวนี้กดได้อย่างเดียวกำลังเครื่องตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 200 ตัน แต่ว่ากดจริงๆเนี่ยมันจะได้สักประมาณ 150 ตัน เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ ทีนี้เราเอาตัวอย่างเข้าเอาตัวอย่างเข้า เลือกด้านที่คิดว่าสมบูรณ์ที่สุดเข้านะครับเข้าไปสู่กลางมันตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่าง15 คูณ 15 ถึงจะเหมาะนะ เล็กกว่านี้ก็ไม่เหมาะแล้วนะครับ หมุนลงมาค่อยๆหมุนอย่าหมุนให้มันกระแทกนะครับ หมุนแค่ให้มันราบแล้วก็รู้สึกตึงมือ นะครับ หมุนให้มันราบก่อนนะ ทีนี้ตึงมือแล้วนะครับ ก็เปิดเครื่องเปิดเครื่องตรงนี้ปึ๊บ เปิดเครื่อง กดเปิด ชุดเปิดออนก่อน อาจจะไม่เห็นอยู่ตรงไหนอยู่ตรง นี่ตรงนี้นะ หลังจากนั้นเราจะ test อะไร test กำลังอัด compression เราก็กดเลข1มันเป็น1อยู่แล้วก็กด enter อีกทีหนึ่งข้างบนสุด ตึก ตึกไหม อ้าวไม่ตึก กด1ก่อนนี้ ไม่ตึก หรือตรงนี้วะ ไหนล่ะอันนี้อะไรนะ มันทำไมไม่ไป อ้าว มันสวิตช์ไม่ค่อยดีไปตรงนี้ต่อนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมาให้เราเลือกว่าตัว compression เนี่ยเราจะทดสอบตัวอย่างแบบไหนอันนี้อยู่ใน specimen เราจะใส่เบอร์อะไรก็ได้ใส่เบอร์ ตัวแรกใช่ไหม0เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์คือตัวนี้ อ้าว delete 0 1ตัวอย่างที่1แล้วก็ enter enter เอาไป28วันมันเซตให้แล้ว สไตล์ไหนสไตล์2ก็คือตัวอย่าง15คูณ15นะครับ ถ้าเราใส่พวกนี้เข้าไปเนี่ยมันจะคำนวณให้เราโดย อัตโนมัติเนาะถ้าเราใส่ผิดเนี่ยค่ามันจะผิดนะ กด enter กดตัวนี้นะครับกดตัวนี้นะมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้หลังจากนั้นก็เริ่ม on นะครับ เราก่อนจะ on เราเปิดตัวนี้ก่อนนะเปิดตัวนี้คือหมุนตัวนี้ให้วาล์วมันเปิดก่อนนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ สมมุติว่าตอนแรกมันปิดอยู่หมุนด้านนี้ไม่ได้เปิดออกมาให้มัน วาล์วมันฟรีก่อนนะครับตัวนี้ก็ฟรีไว้แบบนี้ แล้วก็กด on ตัวนี้นะครับตัวนี้ ทีนี้จะทำงานกับเครื่องทีนี้จะทำงานกับเครื่องปิดฝาครับปิดฝาตัวนี้ เผื่อมันเป็นคอนกรีตกำลังสูงเกิน500เนี่ยมันเริ่มกระเด็นนะครับ ทีนี้เราจะกดเราต้องปิดวาล์วตัวนี้ หมุนปิดวาล์วนั่นแหละ หมุนปิดวาล์วหมุนทวน กดมือขวาหมุนทวนเข้าไปอย่างนี้นะครับปิดวาล์วทีเนี้ยเราก็จะ ค่ามันก็จะขึ้นแล้วความเร็วจะขึ้น เราก็จะมา ตัวด้านขวามือนี่คือตัวปล่อยตัวน้ำมันมากหรือน้อยเราจะควบคุมความเร็วตรงนี้ไว้อยู่นะครับมันได้ตั้งแต่ 2.5 ขึ้นไปจนถึง 6ถ้าอาจารย์กดก็จะอยู่ที่ 5 นะ จะได้เร็วหน่อยนะครับ ก็อยู่ในมาตรฐาน ASTM ที่เขากำหนดไว้ มันก็จะมีกราฟขึ้นมาให้นะครับ ซึ่ง เราก็ดูตัวนี้แล้วมือเราก็ควบคุมนะครับคุม บิดซ้ายบิดขวาให้ความเร็วมันคงอยู่ที่ประมาณ 5 นะครับ ไม่เร็วกว่านั้นนะถ้าเร็วกว่านั้นค่ามันจะสูงเกินโอเวอร์ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันจะวิบัตินะครับ ทีนี้พอกดขึ้นไปในระดับหนึ่งเนี่ย ความเร็วเนี่ยมันจะมีอาการแบบวูบ แสดงว่าถ้าเมื่อไหร่มันวูบนี่มันใกล้จะวิบัติแล้ว เราก็กดไปจนกว่า ความเร็วเริ่มลงแล้ว จะเห็นกราฟเริ่มโค้งนะครับ แสดงว่าใกล้จะวิบัติแล้ว กราฟจะเริ่มโค้งแล้วนะกราฟตัวนี้นะถ้าสังเกตดูดี นี่วิบัติแล้ว ก็จะเห็นว่ากำลังมันร่วงเนาะกำลังมันร่วงลง เราก็ถือว่ามันจบกระบวนการเราก็นี่ครับเราก็จะปล่อยวาล์วตัวนี้ปล่อยปุ๊บมันก็จะบันทึกค่าสูงสุดให้เรา อยู่นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นค่าที่มันคำนวณให้แบบคร่าวๆ คร่าวๆนะใช้งานไม่ได้เราจะต้องเอาค่าตัวนี้ ไปหารด้วยพื้นที่หน้าตัดที่เราวัดมาจริงๆนะครับมันถึงจะได้เป็นค่าเมกะปาสคาลที่ถูกต้องนะครับ ก็เอาตัวนี้คูณ 1,000 หารด้วย ถ้าตัวนี้มันขนาด15คูณ15เนี่ยก็วัดออกมาเป็นมิลลิเมตรนะครับหารเข้าไปมันจะได้ออกมาเป็นเมกะปาสคาล แค่นั้นทีนี้ถ้าจบกระบวนการแล้วนะครับก็เปิด เอาตัวอย่างออกนะครับแล้วก็ทำตัวอย่างต่อไป